สวัสดีเด็กๆกำลังดูอะไรกัน โอ้ว้าวต้นคริสต์มาสสวยจังเลย ทำได้ดีมากแครี่ต้นคริสต์มาสสวยมากเลย แขกในงานจะต้องชอบแน่ๆเอาละถึงเวลาแกะของขวัญแล้วซานต้ามอบของขวัญให้แก่เพนนีแล้วเธอกำลังเอามาส่งให้ตอนนี้เลยตื่นเต้นกันไหมเด็กๆสวัสดีเพนนีเธอกำลังเอาของขวัญคริสต์มาสมาส่งให้งานปาร์ตี้ของแครี่ใช่ไหม โอ้ไม่นั่นเสียงอะไรมีปัญหาใช่ไหมระวังนะเพนนี ประตูท้ายเปิดออกมาแล้วโอ้ไม่ กล่องของขวัญเราจะทำไงกันดี ข่าวเร็วเพนนีกำลังมีปัญหาเธอต้องการความช่วยเหลือจาก Super Truck ดูนั่น Super Truck เพนนีอยู่ตรงนั้นไม่ต้องห่วงนะเพนนี Super Truck มาช่วยแล้ว Super Truck เพนนีเอาของขวัญคริสต์มาสมาจากซานต้ามาส่งให้งานเลี้ยงของแครี่แต่มันหล่นลงมาจากประตูท้ายเครื่องบินใช่แล้วมันแย่มากเลยแขกในงานกำลังคาดหวังจะได้รับของขวัญนายจะต้องตามหาของขวัญและเอากลับไปส่งให้ทันเวลาสำหรับงานปาร์ตี้เอาเลย Super Truck แปลงร่าง
Huh. Mm-hmm.
เร็วเข้า Super Truck งานปาร์ตี้กำลังจะเริ่มแล้ว
Aha. Mm-hmm. Mm-hmm.
นายแน่ใจนะว่าเป็นความคิดที่ดีที่แปลงร่างเป็นรถดำน่ะ
Huh? Oh. Hey, hey, hey. Maleme, Renato.
ทนายว่างั้นนะ
Mm-hmm.
ฉันคิดว่าเป็นรถแข่งน่าจะดีกว่านะ
Ha ha. Mm-hmm. Oh, Yamo.
มีของขวัญตรงนี้ไหม
Mm-hmm. Huh?
โอ้นั่นไง
Oh.
ข้างหลังนาย
Hey, hey, hey.
เร็วเข้า
Mm-hmm.
Super Truck เอากล่องมาใส่ท้ายรถแล้วรีบไป
Mm-hmm. Ho, ho. Mm-hmm.
เราต้องตามหากล่องอื่นๆกันอีก
Mm-hmm. Mm-hmm.
Huh. Huh. Hey, hey. Uh-huh. Huh.
เย้
Ha ha.
เหลืออีกแค่กล่องเดียวเท่านั้น Super Truck ไปหาใน park กันเถอะ
Aha. Yeah.
นายเห็นกล่องสุดท้ายไหม Super Truck
Oh no.
แน่ใจนะว่ามองไม่เห็น
Um.
ดูข้างหลังสิ
Oh. Huh?
มันอยู่บนกิ่งไม้
Aha.
แต่จะเอาลงมายังไงล่ะ Super Truck
Aha.
ไม่น่าจะได้ผลนะ Super Truck
Huh.
ไม่ มันไม่ได้ผล
Oh.
นายต้องใช้ เอส ที สามพัน
Mm-hmm.
เป็นไอเดียที่ดี Super Truck Super Truck เลิกเล่นได้แล้ว งานปาร์ตี้กำลังจะเริ่มแล้ว เอากล่องของขวัญลงมาแล้วรีบไปกันเถอะ
Hmm.
ทำได้ดีมาก
Oh no. Hey, hey.
รีบไปที่งานปาร์ตี้ของแครี่กันเถอะ ไม่ต้องห่วงนะแครี่ Super Truck จะมาถึงในไม่ช้า โฮโฮโฮ Super Truck มาพร้อมกับของขวัญแล้ว ขอให้เป็นปีที่ดีนะ ทุกคนได้รับของขวัญกันหมดเลย สุขสันต์วันคริสต์มาสนะทุกคน ไอศกรีมน่าอร่อย อะไรนะ Super Truck มาเล่ฮักสูญเสียการควบคุม โอ้แย่แล้ว เอลซ่าและมาทิลดากำลังไล่จับเขา นายควรช่วยพวกเขานะ นายควรเป็นอเวนเจอร์ที่แข็งแรง พอจะหยุดมาเล่ฮัก ว้าว นายไม่ใช่ Super Truck อีกแล้ว นายคือ สไปเดอร์ทรัค เอลซ่า มาทิลดา ไม่ต้องห่วงนะ ความช่วยเหลือกำลังมาแล้ว ฉันคิดว่าเขาใกล้จะมาถึงแล้วล่ะ ว้าว สไปเดอร์ทรัค เยี่ยมไปเลย Game over แล้ว มาเล่ฮัก สไปเดอร์ทรัครู้ทันนายนะ ถูกต้อง สอนมาเล่ฮักให้ใจเย็นๆ โอ้ไม่ มาเล่ฮักพุ่งกลับมาหานาย ระวังด้วย สไปเดอร์ทรัค นายอยู่ไหน เอลซ่า มาทิลดา ระวังนะ มาเล่ฮักชนรถทุกคันเพื่อที่จะหนี โอ้ไม่ สไปเดอร์ทรัค นายหายไปไหนแล้ว เดี๋ยวนะ นั่นเสียงอะไร เหลือเชื่อเลย นายขับรถไต่กำแพง นายกำลังจะทำอะไรเจ้ารถปีศาจ ทุกคนระวัง แย่แล้ว แย่แน่แน่ นายต้องช่วยพวกเขา ไม่ต้องห่วงนะ สไปเดอร์ทรัคกำลังช่วยเธอ ใยแมงมุมทนความร้อนไม่ได้ นายต้องใช้ เอส ที สามพัน ไม่มีอะไรดีไปกว่าน้ำในการจัดการไฟเป็นไอเดียที่ดี โอ้ไม่ ไฟลามหนักมาก แต่นายจัดการได้อยู่แล้วสไปเดอร์ทรัค เร็วเข้าใกล้จะเสร็จแล้ว ชัยโย ไฟดับหมดแล้ว คราวนี้ไปจับตัวมาเล่ฮักกันเถอะ จริงไหมสไปเดอร์ทรัค ลุยกันอีกครั้ง นี่มันไม่แฟร์เลยนะ มาเล่ฮัก นายจะได้รับสิ่งที่นายสมควรได้รับ คอยดู ใยแมงมุม รอก่อนนะ สไปเดอร์ทรัคอยู่นี่แล้ว นายหนีไม่พ้นหรอก ได้ยินเสียงนั้นไหม ตำรวจกำลังมา พวกเขากำลังมาจับนายแล้ว มาเล่ฮัก จับได้ดีมาก สไปเดอร์ทรัค เยี่ยมมาก ตอนนี้เอลซ่าและมาทิลดาจะได้พักแล้ว ดูเหมือนมาเล่ฮักจะใจเย็นขึ้นและกลับมาเป็นปกติแล้ว นายดูดีขึ้นแล้วนะ มาเล่ เอาละ ตอนนี้นายต้องไปเก็บสิ่งต่างๆที่นายทำพัง อืม ฉันคิดว่าต้องให้เขาเย็นลงกว่านี้อีกสักหน่อยนะ สวัสดีครับ ระวังด้วยนะ มันโยกเยกมากเลย จะเอาพิซซ่าไปส่งที่ไหน
哎，
อ๋อ ไปงานเลี้ยงสงกรานต์งั้นเหรอ
哈，
ขอให้สนุกนะ
哇哈，
เอ๊ะ ดูเหมือนจะมีเหตุฉุกเฉินนะ
哦，
ได้ควรรีบหน่อยนะคาว
哦，啊哈，哦，
ไม่ต้องห่วง เราแค่ไปส่งพิซซ่าช้าไปหน่อยแค่นั้นเอง
我，哈。
Mm-hmm.
ดูเหมือนพวกเขากำลังสนุกกับการฉลองนะ ฮ่าฮ่า แต่วอเตอร์หาปืนฉีดน้ำของเขาไม่เจอ เฮ้ยทำแบบนั้นไม่ถูกนะ Huh? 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 Uh-huh. Huh. ช่วยเขาหน่อยได้ไหมคาร์ล
Uh-huh. Huh. Ha ha. Ha ha. Huh. Mm-hmm. Wahaha.
ทุกคนอย่าไปแกล้งวอเตอร์จนกว่า Super Truck จะช่วยเขาหาปืนฉีดน้ำให้ได้ก่อนพร้อมจะหาหรือยัง Super Truck
Hmm? Uh-huh.
เยี่ยม
Huh?
นายเห็นปืนฉีดน้ำที่พุ่มไม้ไหมไม่เห็นเหรอแล้วที่เสาไฟล่ะ
Ah.
ไม่เห็นเหมือนกันใช่ ไหม
Ma, balaba, manamaya. Nah, naga.
ใช่แล้วนายจะหามันได้เร็วขึ้นจากบนฟ้า
Mm-hmm. Uh-huh.
พร้อมจะบินขึ้นหรือยัง
Mm-hmm.
เยี่ยมไปกันเลย
Boo.
เราจะรีบกลับ มานะวอเตอร์
Ha ha. Uh-huh.
นายเห็นอะไรข้างล่างบ้างไหม
Oh.
อืมแล้วตรงนี้ล่ะ
Uh.
อ่าฮ่านั่นไง
Ha ha.
นายเก็บมันหน่อยได้ไหม
Uh-huh.
เอาลองดูอีกครั้ง
Huh? Aw.
ได้แล้วเอาไปให้วอเตอร์กันเถอะ
Mm-hmm.
โอ้ไม่ เกิดอะไรขึ้นหรอไฟไหม้ได้ยังไงเจอรี่ขับรถน้ำกระเด็นมาโดนสายไฟงั้นเหรอเร็วเข้า Super Truck
Huh? Huh.
เราจะดับไฟโดยเร็วได้ยังไง
Malemaya. Malimo. Malimo.
เป็นความคิดที่ดี
Uh-huh.
เร็วเข้าใช้ท่อน้ำเลย
Huh.
Super Truck
Mm-hmm. Better boo.
โอ้ไม่นะไฟยังลามอยู่เลย ความช่วยเหลือมาแล้วขอบคุณนะเด็กๆขอบคุณนะเจอรี่ ว้าวทำได้ดีมากเลยทุกคนไฟดับลงแล้ว
Hey, hey, hey. Ho, ho. Ha, ha, ha. Mm-hmm. Hey, hey.
ในที่สุดก็ถึงเวลากินพิซซ่ากันแล้ว
Balaba. Maha.
ขอบคุณอีกครั้งนะ
Hey.
Super Truck
Hey.
แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนายกำลัง อ๋อ นายกำลังเล่นไล่จับ
Hey. Oh.
อืมเหมือนจะมีอะไรบางอย่างนายควรไปดูนะ
Uh-huh. Oh.
เกิดอะไรขึ้นเหรอ ดูเหมือนเบนกำลังจัดโอลิมปิกหน้าโรงนา แต่มีแค่บิลลี่ที่มาร่วมงาน
Yeah.
คาวทำไมนายไม่ไปแข่งกับบิลลี่ล่ะ
Ah. Uh-huh. Uh-huh.
ทุกคน เอส ที มาเข้าร่วมโอลิมปิกแล้ว และดูเหมือนจะมีผู้เข้าชมแล้วนะ เกมแรกคือเข็นกองฟาง
Ah.
พร้อมไหม ไป ดูเหมือนนายต้องแข็งแรงกว่านี้นะ
Huh. Huh. Mm.
เริ่มกันใหม่อีกครั้ง ยุติธรรมมากบิลลี่ ไป ต่อไปคือการกระโดดข้ามกองฟาง ว้าว ตานายแล้ว Super Truck ว้าว เอส ที นายชนะเกมนี้ ตอนนี้เสมอกันแล้ว พวกนายชนะกันอย่างละเกม คนที่ชนะเกมนี้จะชนะโอลิมปิก ใครที่ขว้างกองฟางได้ไกลที่สุดคือผู้ชนะ โอเคไหม ว้าว บิลลี่ตานายแล้ว
Hmm. Yeah. Uh. Ah. Oh.
โอ้ไม่ มันกำลังจะล้มแล้ว Super Truck ทำอะไรสักอย่าง ระวังด้วยนะ จับได้ไหม เยี่ยม
Oh no.
มันจะล้มแล้ว
Mm. Ah. Ah.
Uh-huh.
Oh.
ได้ทำสำเร็จ เก่งมากทุกคน ฉันว่าบิลลี่ชนะโอลิมปิกแล้วล่ะ ใช่แล้วล่ะ บิลลี่ Super Truck เหมาะที่จะแข่งกับคนพวกนี้มากกว่า สวัสดีวอเตอร์กำลังรอแขกอยู่เหรอ
Huh? Huh?
นายคือแขกคนพิเศษเองหรือเนี่ย
Hey. Hey. Huh? Mm. Mm.
เกิดอะไรขึ้น
Mm. Mm.
ครโคไมนายมาทำอะไรที่นี่ โอ้ไม่ ไม่มีแรงโน้มถ่วงแล้ว
Mhm. <gasps>
Super Truck ระวัง
Oh.
ไล่จับเขาต่อไป โอ้ไม่ รถขวางทาง หลบได้ดี ว้าวบ๊อบบี้ลำใหญ่มากเลยนายจะหลบเขาได้ยังไง เขาหนีไปแล้ว
Hmm. Mhm. Uh-huh.
หนีไม่พ้นหรอก
Hmm.
บ๊อบบี้กำลังจะแล่นลงจอดบนบ้าน พาบ๊อบบี้กลับลงน้ำกันเถอะ
Uh-huh.
แล้วรถที่งานปาร์ตี้ล่ะ
Ah.
ยังมีบางอย่างที่นายลืมเอาลงมาด้วย
Mhm. Uh-huh. Mm, mhm.